คลิปนี้ผมก็จะมา ย่อยครับ ย่อยเออ ของไอเคเดียมครับสองชิ้นเอ่ออันนี้ เดี๋ยวผมเก็บไว้ดีกว่า หัว เอฟ จี นี่ที่นั่นแหละ เก็บไว้ เผื่อว่าเป็นหัว damage ทำมาทำ damage ตอน ลงดันลงอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอา โกบแล้วก็บูทครับ มาย่อย หากันแตกครับไม่รู้จะได้เท่าไหร่กันแตก เปิดที่ไหนดี เปิดที่เดิมนี่แหละเออที่เดิมที่ไหน นี่เปิดตรงนี้เลย เนี่ยตรงบันได บันไดหันษานี่ <laughs> เปิดที่ไหนกันเขาเรียกว่าย่อย อันนี้คู่นี้ก็ โอ้ ถุงมืออันนี้ มันไม่มีแม็กกี้ก็ก็เลยย้ายมาใส่นี่ครับ มาใส่มือ เอ จี Master ซีแทน แล้วก็เท้า เท้ามันไม่แรงพอผมก็เลยย้ายมาใส่ เท้า Shadow แทน ถึงแม้ถึงแม้ว่ามันจะเบา จะ ป้องกันน้อยลงแต่ก็แรงขึ้น อืม ความการแลกเป็นที่เท่าเทียม หรือเปล่านะ แรงขึ้นนะแต่บางลง ก็คุ้มอยู่นะ คุ้มคุ้ม เนี่ย ย่อยสองชิ้นนี่แหละ งั้นย่อยดีกว่า โอ้โหเท้ามันถ้าผมขายได้ผมก็ขายตั้งนานแล้วเท้านี่ อืมโอเคฉันย่อยแล้วย่อยชิ้นแรก ชิ้นแรกได้เท่าไหร่ โอ้โหใช้ยาขึ้นเลย ใบดีเฟนมาเลยแล้วก็อันหนึ่ง กันแตกเม็ดเดียวโอ้จบละ อันที่สอง ย่อย ในสองชิ้นเป็นสาม มันก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวเอาไปขายนอกดีกว่า ขายเงินนอกไว้เอาไว้ซื้อ มาซื้อคนทองแล้วคนดำ คนทองผมอยากได้สักบวกสิบสามหรือบวกสิบห้า ครับผม หรือคนดำ คนดำสักสิบสาม ก็โอเคครับสิบสาม ก็งบผมไม่เยอะเท่าไหร่ ย่อยได้สามพันนี่เอาไว้ดีกว่าเอาไว้ขาย สองชิ้นได้สามพัน ยาสมุดก็ได้แต่ว่าเอาไว้ก่อน เอาไว้ขายดีกว่า แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม วิดีโอหน้านี้ผมก็จะเออ จะทำแบบว่า ลงดันของเกาหลีแบบกดออโต้ดัน ดีไหม โอ้ ก็ดีแหละ ไม่ดีก็ไม่รู้จะทำไปทำไม ก็แบบว่า นั่นแหละ ชี้ช่องทางรวยล่วงหน้า ของสายออโต้ดัน <laughs> โอ้ ไปดีกว่า มัวแต่โม้เยอะแหละ แล้วผม ไป